Everything that begins must end. I'm not allowing that.
You go where I go, and I go where you go.
I just want to come home.
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ผมจะมารีวิวเรื่อง Spaceman หนังอวกาศเหงาๆก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอฝากกดไลค์กดกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้น เราไปเริ่มกันเลย ปัจจุบันนี้หนังแนวอวกาศจะมีหลากหลายเรื่อง และหลากหลายแนวรสชาติที่พาคนดูไปสำรวจความกว้างใหญ่ของตัวจักรวาลที่กว้างมหาศาลพอจะมองได้สุดลูกลูกลูกตาเหนือจะจินตนาการแต่ในแง่ของการใช้งาน setting อวกาศเป็นตัวแทนความเหงายังคงนิยมถูกใช้อยู่ไม่น้อยทางด้านสตรีมมิ่ง Netflix เองปีนี้ก็ขอประเดิมหนังอวกาศเรื่องใหม่ที่ดัดแปลงมาจากหนังสือขายดีอย่าง Spaceman of Bohemia มาเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ที่เข้าสตรีมมิ่งไปไม่กี่วันก่อนให้เราชวนชมรสชาติหนังอวกาศเหงาๆเรื่องใหม่นี้ ว่าด้วยเรื่องราวยาคุบชายนักบินอวกาศที่ถูกส่งไปทำภารกิจที่ห่างไกลจากโลกทิ้งทั้งความหลัง และภรรยาที่ตั้งครรภ์ไว้ที่โลกจนได้เจอกับสิ่งมีชีวิตสุดลึกลับอย่างแมงมุมยักษ์ในตัวกระสวยที่พยายามขุดคุ้ยความหลังของตัวยาคุบให้สำนึกคิดถึงความหมายชีวิตได้ที่แท้จริง และเดินหน้าทำภารกิจเพื่อกลับไปเจอภรรยาให้ได้อีกครั้ง หนังแนวอวกาศไซไฟเน้น ซี จี ไอ เยอะๆแต่เป็นการย้อนไปเล่าถึงความหมายชีวิตของชายที่เหงาโดยมี setting เป็นอวกาศอันกว้างใหญ่แสนจะจินตนาการและคิดมากไปคนเดียวได้จึงเกิดมาเป็นสัญญาเล่าช้าละมุนละไมตลอดความยาวหนึ่งร้อยกว่านาที โดยมีเพียงสองตัวละครหลักๆอย่างยาคุบและสิ่งมีชีวิตลึกลับอย่างแมงมุมในตัวกระสวยแห่งนี้ที่คอยมาเทียบมาเปรียบถึงความคิดหลักของการเป็นมนุษย์ที่แตกต่างจากเผ่าพันธุ์แมงมุมมีความเหมือนหนังชีวิตที่ค่อยๆพาเราหรือคนดูดื่มด่ำไปกับเรื่องราวพวกเขาโดยมีตัวแมงมุมยักษ์เป็นไกด์นำทางไปหาปัญหาและต้นต่อที่ทำให้ชีวิตยาคุบต้องเผชิญแต่เรื่องแย่ๆและแตกประเด็นให้ครุ่นคิดเหมือนไลฟ์โค้ชเชิงสั่งสอนให้ได้ในขณะมาปฏิบัติหน้าที่อยู่บนอวกาศหลากหลายเหตุการณ์ที่บทพยายามจะสะท้อนถึงเผ่าพันธุ์ชอบกลัวอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้น และงานสร้างจะเข้าขั้นสวยงามตามมาตรฐานหนังอวกาศที่ควรจะเป็นหรือนักแสดงที่ถ่ายทอดอารมณ์ได้สมจริงดีทว่าปัญหาหลักๆของหนังคงจะเป็นหนังที่ราบเรียบมากจนเกินไปและ balance ตัวเองไม่ได้แม้จะเข้าใจว่าทำจากนิยายแต่ศาสตร์ความเป็นภาพยนตร์ก็ค่อนข้างเฉยๆในแง่ความบันเทิงแม้จะมองเป็นศาสตร์นิยายก็มองว่ายังไม่ได้ละมุนหรือสวยงามมากพอเหมือนถอดความตัวหนังสือมาเป็นหนังเสมือนเป็นฉากต่อฉากแบบไร้อารมณ์ร่วมต่อกันมากกว่าว่าจะจับจุดให้สนุกบันเทิงก็พากันไปช่วงท้ายของหนังและที่น่าเสียดายที่สุดคงจะเป็นจะเป็นไอเดียหนังที่ น่าสนใจน่าลึกลับค้นหาแก่ประเด็นสัญญาแต่กลับบอกเล่าเรื่องราวได้ไม่สุดเสียสักทางมีความกลางๆหรือบิ้วอารมณ์มากพอจนถึงบทสรุปที่เราสามารถเข้าถึงแก่นมันได้แต่ด้วยแรงบิ้วของตัวหนังที่ไปไม่พอเลยเป็นเหมือนแค่การได้ดูเป็นฉากๆและเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ได้มีความรู้สึกร่วมกับฉากที่ว่าตามจริงๆสำหรับคะแนนจะให้ไว้ที่หกเต็มสิบเป็นหนังอวกาศเรื่องใหม่ที่ดัดแปลงจากนิยายที่มีไอเดียน่าซื้อ และค้นหาแต่ดันไม่สุดสักทางแง่ของความสวยงามจะเป็นสัญญาก็ดูนิ่งเกินจนจะจับความให้มันคอมอได้ หรือสนุกแบบหนังบันเทิงทั่วไปก็จัด บอจุดที่ว่าได้ยากจึงกลายเป็นผลงานที่กลางๆ ก่อนจะจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยงั้นขอลาไปก่อนสวัสดีครับ